ความผูกพันระหว่างสายน้ำและวิถีชีวิตก่อให้เกิดประเพณีอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมล้ำค่าในสังคมไทยมาตั้งแต่ครั้งอดีต โดยขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคถือเป็นหนึ่งในโบราณราชประเพณีที่สะท้อนถึงความผูกพันนี้ ปรากฏหลักฐานการจัดรูปขบวนเรือเพื่อการเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำของพระมหากษัตริย์ครั้งแรกในสมัยพระยาลิไทยกรุงสุโขทัยเพื่อรับพระนัดดาในพ่อขุนผาเมืองกลับกรุงสุโขทัย และเพิ่มความสำคัญยิ่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งส่วนพระองค์การศาสนาและการทูต โดยริ้วขบวนเรือที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่กล่าวขวัญเป็นริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชบางรูปขบวนเรือมีเรือมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ลำ โดยในยุคสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาสันนิษฐานว่าเรือพระที่นั่งต่างๆถูกจมลงและเผาทำลายก่อนจะเสียกรุง แม้จะไม่มีเรือจากกรุงศรีอยุธยาสืบทอดต่อมาในสมัยกรุงธนบุรีแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงโปรดให้ฟื้นฟูพระราชพิธีและริ้วขบวนเรือขึ้นใหม่ ขบวนเรือสำคัญคือการอัญเชิญพระแก้วมรกตซึ่งใช้เรือมากถึง สองร้อยสี่สิบหก ลำ จวบจนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่การพัฒนาเส้นทางคมนาคมทำให้ขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคไม่ได้เป็นเส้นทางเสด็จโดยหลักแต่ถูกประกอบในพิธีสำคัญ และหลังจากว่างเว้นไปหลายปีในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูเรือในพระราชพิธีและจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคขึ้นหลายครั้ง ไม่เพียงความวิจิตรงดงามในงานสถาปัตยกรรมประณีตศิลป์วรรณกรรมประกอบกันจนทำให้เกิดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคเป็นองค์ความรู้หนึ่งในงานพระราชพิธีและถ่ายทอดเป็นมรดกภูมิปัญญาแก่ปวงชนชาวไทยแล้ว ยังได้รับการยกย่องจากองค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักรถวายเหรียญรางวัลยกย่องเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อีกด้วย